หัวปรับน้ำหอมสีพูดตามนั้น
โอเค
โอเค
D D D I E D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  I E
Do it everything
สามสองหนึ่ง
ทุกคนทุกคนทุกคนครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันอีกแล้วครับ
คลิปนี้เราจะมาทำ
น้
น้ำยาปรับผ้า
ผ้านุ่มำโอเค
ม โอเค
แล้วก็ส่วนผสมมันมีอะไรบ้างครับ
โอเคส่วนผสมอะไรบ้าง ดูด้านล่างเลย
ย
ก็จะมีในส่วนของตัวหัวปรับนะครับจะเป็นหัวเชื้อนะครับ
น้ำหอม
น้ำหอมนะครับ แล้วก็
แล้วก็สีครับผม
โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ โดยสูตรนี้เนี่ยก็จะเป็นสูตรของน้ำยา
สามลิตรย้ำนะครับสามลิตรเท่านั้น
อ่ะ นะครับโอเค
ถ้าเกิดว่าใครเจอสูตรที่มากกว่าสามลิตร ก็ให้ปรับอัตราส่วนกันเอาเอง
โอเค
โอเค
ได้ครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
โอเค ขั้นแรกเนี่ย
เราต้องเตรียมน้ำสามลิตรเลย
สามลิตรเลยตามที่จำนวนของส่วนผสมได้กำหนดเอาไว้
ครับ
โอเค
อันนี้ก็เป็นตัว
น้ำ
ตัวนะบอยนะครับ
แล้วก็คือผมต้องกวนน้ำเปล่าไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง อันนี้คุณกำลังกวนใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่กวนครับไม่กวนครับ
โอเคไม่กวน
โอเค
อ่า
สามลิตรอ่ะสอง
เอ๊ะมันหนึ่งไม่ได้
อ่ามันต้องอย่างนี้เลย อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว
โอเค
โอเคสามครับผม
แต่แล้วไงต่อครับ
กวนไปในทางเดียวกัน
กวนในทางเดียวกันนะ
เพื่อให้สร้างน้ำวน
ใช่ จากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆใส่ตัวหัวชื้อหัวปรับ
อ่าหัวปรับที่ผ้านุ่ม
นะครับ อ่าลงไปในน้ำนะครับผมดังโฆษณาที่เราเคยเห็น
อ่า ช้าช้า
ช้าๆ
D D
ก็ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องอะไรนะ
D I
อ่า
D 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 I E D D
ท่องสูตรคูณ
D I E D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  I E D D D I E D
เอาอะไร
เปล่า เปล่า
D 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 I E
อันนี้คุณกำลังกวน
Do it everything
โอเคครับก็ในระหว่างนี้เราก็จะต้องหมุนให้ความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวหัวเชื้อเนี่ยเริ่มเข้ากับน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องไม่ต้องใช้ตัวสูตรสมการความเร็ว S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสองที่ยกกำลังสองไม่ต้องนะฮะ
ไม่ต้องครับ สมการอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย
พอดีเรียนสายวิทย์มา
วิทย์อะไรครับ
วิทย์แห้งเลยครับ แล้วคุณเรียนสายวิทย์เหมือนกันใช่ไหมครับ
โอ้เหมือนกันครับ
แล้วคุณเรียนสายวิทย์อะไรครับ
วิทย์พื้นครับ
โอ้โห ถึงว่าทำไมกล้ามเป็นมัดๆเลยทีเดียว
อ๋อไม่ใช่กล้ามอันนี้ไขมันนะ
อ๋อ
โอเค ตอนนี้นะครับก็เริ่มเข้ากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำในส่วนต่อไปนะครับ ซึ่งส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะใส่ตัวของ
น้ำหอมไป
น้ำหอม อันนี้เนี่ยแล้วแต่ชอบว่าใครอยากได้กลิ่นอะไรให้ตัว
กลิ่นอะไรก็
ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มของเราเนี่ยมีกลิ่นอะไรนะครับผม
อันนี้เราก็คือใส่น้ำหอมกลิ่นความลับ
ได้ได้ก็อาจจะเป็นกลิ่น
กลิ่นกลิ่นที่ทุกคนชอบนั่นแหละ
พวก โรสแมรี่กลิ่นอะไรนะครับ แล้วแต่ชอบ
โอเค ช้าๆเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าต้องกวนเร็วๆแต่เทช้าๆอ่า
ครับ
โอ้โห หอมฟุ้งกันมาเลยทีเดียว
อร่อยเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อไม่ใช่นะครับ
ก็คือเวลาซักผ้าเนี่ย หอมมากๆเลยแน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวคุณคุณซักด้วยใช่ไหม
คือผมต้องซักผ้าเป็นประจำอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
สังเกตได้ครับ ว่าเปลี่ยนเสื้อบ่อย
อ๋ออย่างนี้
อ่าขยันซักนี่เอง
ขยันซักนี่เองโอเค
โอเค อันนี้ก็เป็นการใส่
ต่อไปใส่สี
สีนิดๆหน่อยๆอ่า
สีนี่แล้วแต่ชอบเหมือนกัน บางคนอาจจะอยากได้สีชมพูสีส้มอะไรนะครับได้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นสีม่วง
อ่า สีคราม
สีคราม
แต่ว่าอย่าใส่เยอะจนแบบสีไปติดผ้านะ ใส่เพื่อแยกเฉยๆว่ากลิ่นนี้สีนี้อ่าได้นิดหน่อย โอเค
แต่นี้ก็เป็นสีที่เราผสมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นก็อันนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ
อ่าผสมน้ำมาแล้ว อ่า โอเค สวยงาม
สวยงามอย่างกับโอ้โห
สวยสวยงามเหมือนในนิยาย
นี่ไงนี่คือแบบสีได้เลยเนี่ย
สีเหมือน
สีเหมือนลาเวนเดอร์
ยี่ห้อ อ่าลาเวนเดอร์
โอ้โหกลิ่นเมื่อกี้ที่เราก็ใส่ก็เป็นกลิ่นความลับนะครับ
คือผมเมื่อยแล้วเนี่ย
อ่าโอเคอ่า
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ว่าคนในทิศทางเดิมนะครับทางนี้อ่า
ครับคนในทิศทางเดิมครับคนในทิศทางเดิมผมก็ต้องอยู่ที่เดิมป่ะ
อ่า อ้าวไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่า
อ๋อไม่เกี่ยว
ทิศทางทวนเข็มหรือว่าตามเข็มนาฬิกา โอเคครับ เท่านี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสามารถกรอกใส่ขวดแล้วก็นำไปใช้ได้เลย พร้อมๆกับน้ำยาซักผ้า
อ่า
ที่ ที่เราอ่าคลิปก่อนหน้านั่นเองหรือว่ากดตรงตัว
คลิปก่อนหน้า เราจะติดให้ตรงตัวไอนี้นะครับตรงตัวไอ
ไอ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม
อ่า โอเค
อ่า
ก็สำหรับวันนี้
ตอนวันนี้ก็
ลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหยุดสามสองหนึ่ง
เอามาตั้งได้ไหม
เดี๋ยวกดถ่ายแล้วพร้อมพร้อมก็เข้ากล้องเลย